บ้านหลังใหญ่ๆสวยๆเอี่ยมๆราคาล้านต้นๆเอาป่ะเอาป่ะ
นี่และหนึ่งวิวทิวทัศน์สวยๆหลังบ้าน
ใช่
วิวทุ่งนาเลยโน่นฝั่งนู้นนะถนนสี่เลนนะเห็นว่าเสา
เออ พร้อมโอนด้วยนะโฉนดคุดแดงนะครับ
เสาใหญ่ๆนะถนนสี่เลนเห็นปะ
สี่เลนเส้นบางบัวทองชัยนาท
สุพรรณ
อ่า
สามสี่ศูนย์ที่ลงมาจากกรุงเทพอะ
อ่า บ้านหลังเนี้ย ราคาแปดแสนห้า ค่าช่างอีกแสนสองอ่ะเป็นเท่าไหร่อ่ะเป็นเท่าไหร่
อ่ะงงเลยไม่ได้นัดกันเลย
อ่างงสิงงสิแล้วที่ดินอีกเท่าไหร่
สองแสน
สองแสนกว่า อ่ะ
เออ
ไม่รวมกับค่าถมนา
เออแต่ขาย
หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่น
คนที่ไม่คุ้มก็คือ
เจ้าของนี่แหละ
เออคนซื้อกำไรไป
เออ คนซื้อสบายสิ
บ้านสร้างใหม่ด้วยเอา
เออ
เอาดิเอาเนี่ยเอา
แปดแสนห้าค่าช่างอีกแสนสอง เก้าแสนเจ็ดเข้าไปแล้วพ่อคุณ
เออ
แล้วที่อีกอะซื้อมาสองแสนไม่รวมค่าค่าถมนะ
เอา
อ้าว
เอาเอา
เออ
สองห้องนอน
สองห้องนอนคือพร้อมอยู่อะแต่ว่าไม่ให้เฟอร์นิเจอร์อย่างเดียว
หนึ่ง yes
อ่า
หนึ่งห้องน้ำ
หนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องครัว
หนึ่งห้องโถงใหญ่
ห้องโถง เออ
นี่และหนึ่งวิวทิวทัศน์สวยๆหลังบ้าน
ใช่
วิวทุ่งนาเลย
เออ
เออเหออิ่มเอิบอิ่มเอิบ นี่ลงมาถนนคอนกรีตหน้าแปลงนี่นี่
ทำไมอ่ะ
สวย
เออ
อ้าวแล้วบ้านหายไปไหนวะ
บ้านอยู่ข้างใน
อ๋อเออเออเออนู่น
ประมาณไม่ถึงสองร้อยเมตรหรอก
นั่นไงรถที่ฝั่งหน้าบ้านเราสีขาวๆอะ
เออ
ไม่ถึงสองร้อยเมตร
ใช่
อ่ะจบเลยไฟฟ้าก็เข้าไปแล้ว
มี เข้าแล้ว
ประปา
มีแล้ว
เน็ต
มีแล้ว
เออจบเนี่ยเห็นปะ
เออ
แล้วดูดิ
แล้วถนนคอนกรีตไม่วุ่นวาย
ชุมชน สวยเลยเห็นไหมดินแดนไม้ล้อมดินแดนไม้ประดับไม้สวยงามด้วยเออแล้วออกไปทางนี้โนซี่เลน
อ่า ใช่ อ่า ถนน สี่เลนกิโลกิโลหนึ่ง
เลี้ยวซ้ายออกไปถึงเลย
เออ
เส้นบางบัวทองสุพรรณบุรีชัยนาท
ชัยนาท
เพียงแต่ว่าทางเข้าเนี่ยสี่เมตรค่อนข้างที่จะพอดีคันรถใหญ่
แต่ว่าแต่ว่าเขาทำหินคุกหินอ่าหินโรยหินเกล็ดเข้าไปแล้วนะ
แล้วบ้านเนี่ยก็คือบริเวณซ้ายขวาเต็ม
อ่าเต็ม
อ่าเพราะฉะนั้นปีสองปีคอนกรีตแน่นอน
แน่นอน
เต็มเต็มทั้งซอยนะ
อ่า
แต่ซอยเนี่ยมันแค่สองร้อยเมตรไอ้ไม่ถึงสองร้อยเมตรไอ้คันขาวเราหลังสุดท้าย
ก็ ช่วงเอ่อช่วง
ช่วง
สี่ช่วงเสาไฟ
เออเราหลังสุดท้ายน่ะสุดแล้ว
เออ อ่า
แม่บรรยากาศดีจริงๆ
เอ้ามีทั้งไอ้แมกมุงแมกไม้เนาะ
เออเฮ้อ
เนี่ยต่อต่อไปเนี่ยเดี๋ยวถ้าในบ้านเนี่ย ต้นไม้ขึ้นนะร่มเลยล่ะ
ลมลื่น
ร่มรื่นดิ
เนี่ยผมนึกว่าจะมีมุกนึง
ไม่ใช่ร่มจมนะ เออร่มรื่นร่มรื่น
อ่าตรงนี้ก็เป็นบริเวณหน้าบ้านแล้ว
มีประตูประตูรั้ว รั้วรอบขอบชิดว่างั้นเถอะ
ชัดเจนล้อมรั้วไปหมดแล้ว
ล้อมรั้วแล้ว
อ้าวไฟฟ้านี่นี่นี่ พี เอ มาแล้ว
อ่า
คือเขาเคยอยู่มาแล้วนะอ่าติดหม้อไฟฟ้าประปาอินเทอร์เน็ตก็มีมีมีครบเลย
ใช่ แล้วถามตรงลุงแกบอกว่าไง
ไม่ขาย
บ้านอะขายแต่ว่าแกไม่ไหวหลังใหญ่ไป
อ๋อโอเค เออ
สองห้องนอนนะ
เนี่ยจอดรถได้ตกสิบกว่าคันนะ
ใช่
มอไซค์
เอามอเตอร์ไซค์เทิร์นกันไว้ยังไงก็ได้
อ่าใช่แล้วก็รถใหญ่
<laughs> เออ
พอหอมปากหอมคอ
อ่ะ
สรุปเลยนะร้อยสี่สิบเก้าตารางวา
เก้าตารางวา
นะอยู่วังน้ำซับศรีประจันสุพรรณบุรี
เออ
เป็นโฉนดคุดแดงพร้อมโอน
ไม่ ก็บอกเขาไปเท่านั้นก็จบแล้ว
เออแล้วก็ไม่บอกตั้งแต่ตอนแรกนะ
<laughs>
คือบ้านพร้อมอยู่
บอลผมอยู่
เออล้านสามแสนห้าหมื่น
พร้อมโอน
จ้ะ
อ่ะ
สนใจทัก
ทักเข้ามาโทรมาดีกว่านะ
เออโทรเลยนะเบอร์
เออ
เนี้ยแหละ
เอออย่าพิมพ์ว่าสนใจสนใจก็อาจจะไม่ได้อย่างกับคุณพี่คราวที่แล้ว
เนาะ
ลงไปแค่ สิบสามชั่วโมง เช้ามามีคนมาจับจองเป็นเจ้าของเรียบร้อยนัดโอนเรียบร้อย
โคตรโม้เลยแม่งโคตรโม้เลย
อ่า จริงๆไม่ได้โม้